Two seconds later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox นะครับที่แบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะผมนะโอเควันนี้สำหรับคลิปวันนี้อยู่กับรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าคิริโตะกันต่อทุกคนนะซึ่งก็เป็นคิริโตะในเวอร์ชันของร่างหกดาวกันต่อทุกคนนะส่วนวิธีการ อีโวจากห้าดาวไปหกดาวเนี่ยผมก็ไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะว่ามันใช้ได้บ้างในการ อีโวนะผมนะโอเคทุกคนนะมาดู stat เริ่มต้นของตัวคิริโตะในเวอร์ชันของร่างหกดาวกันต่อทุกคนนะซึ่งตัวละครคิริโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีท่าสายฟ้าทุกคนนะแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบว่าตีพื้นแล้วก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะก็ถือว่าเริ่มต้นได้เยอะขึ้นนะทุกคนนะแล้วก็ speed attack กับระยะการโจมตีอยู่ที่ แปด วิกับ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะทุกคนนะก็ถือว่ายังเท่าเดิมทุกคนนะไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากทุกคนนะโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็น leader ใช่ไหมก็จะเพิ่ม attack boost อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าเพิ่มอะไรที่แบบว่า damage ก็เริ่มแรงขึ้นเหมือนกันทุกคนนะโอเคทุกคนนะก่อนที่รับชมคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยผมนะโอเคไปดู skill effect อร่อยเท่ของคิริโตะเลยครับผมไป
Later.
มาโอเคทุกคนนะตัดเข้ามาในเกมตัวคิริโตะเริ่มต้นที่ สี่พัน ซึ่งก็โอเคแพงขึ้นนะแต่วงในการโจมตีเป็นทรงกลวยแบบยาวๆทุกคนนะถือว่าดีมากทั้งยาวทั้งกว้างทุกคนนะโอเคว่าเพิ่มเลือดจากอ่าห้าร้อยเป็นสักแสนหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเป็นการเพิ่มเลือดไปได้แบบว่าให้มันเยอะขึ้นนะผมนะ <coughs> มาสองแสนเลยแล้วกันไหนก็เลยไปละโอเคตัวคิริโตะเราตีแบบไหนวะโอเคเคยแล้ว <coughs> ดาบสีน้ำเงินน้ำแข็งเหรอเฮ้ยใช้ได้ว่ะถ้ามันติด slow ด้วยจะดีมากนะเนี่ยถือว่าใช้ได้มากทุกคนนะโอเคมาขั้นแรกทุกคนนะจากราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ทุกคนนะบาปขั้นแรกดูซิเป็นไงต่ออันนี้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะเพียงมาต่อไปขั้นที่สองทุกคนนะจะเพิ่มราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาททุกคนนะก็จะเพิ่มอ่าแรงการโจมตีแล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีเป็นแบบใหม่ทุกคนนะปาบตีเป็นทรงกลมชึบโอเคมาอุ้ยคริสตัลโคตรเท่โอเคโอ้ใช้ได้นะเนี่ยโอ้โหเท่มากต่อไปทุกคนขั้นที่สามอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ครับผมนะโอเคเหมือนเดิม ห้าหมื่นห้าพัน ชิงอันนี้เปิดไหนโอเคเหมือนเดิมนะต่อไปขั้นที่สี่ทุกคนนั่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาททุกคนนะจะเพิ่มเป็น damage นะโอเคปั๊บดูซิเป็นไงต่อวันนี้เปลี่ยนดาบด้วยนะโอ้โหเอามามามาน้ำแข็งหน่อยหรือเปล่าอะไรน่าจะน้ำแข็งนะเนื้อไปลงมาแล้วก็เป็นไฟโหแล้วว่าเท่เหมือนกันนะเนี่ยคิริโตะนี่ยังไม่เจ็ดดาวแล้วเนี่ยต่อไปขั้นที่ห้า เจ็ดหมื่น บาทโอเคนี่นะเอฟเฟกต์การโจมตีก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะชิงน้ำแข็งอ๋อเหมือนเดิมทุกคนนะต่อไปขั้นที่หกทุกคนนะอยู่ที่ราคาราคา สี่แสน บาททุกคนนะแล้วก็จะมีเพิ่ม damage ก็เพิ่มระยะก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์การโจมตีนะเป็นดาบคู่ใช่ไหมเนี่ย Duel Enchant ถ่ายผิดต้องขออภัยด้วยทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะคันนี้ตีเป็น เอ โอ อี เหรอวะเช็ดเข้ระยะร้อยเมตรด้วยนะถือว่าใช้ได้มาชิงอุ้ยคริสตัลมีตัวละครอะไรไม่ด้วยข้างหลัง เช็คแว็บ ซีน่าเหรอ ไม่ใช่อะไม่รู้ว่าใครทุกคนนะ ใครรู้ก็บอกผมได้ทุกคนนะ โอเคมา ทำการเพิ่ม buff ต่อ โอเค buff เชิญสักแป๊บหนึ่ง มา buff หนึ่ง สอง สามโอเคมาจาก damage หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นและก็ระยะหนึ่งร้อยเมตร buff สี่ตัวป้าบ damage ก็อยู่ที่ห้าล้านหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นทุกคนเรียกว่าแรงมากทุกคนนะ แต่ว่ามันเพิ่มจาก หกห้าดาวมาหกดาวแค่นิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ ถือว่าไม่มากถือว่าไม่มากแต่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันทุกคนนะโอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า